ม สี่ทับสามเลขที่สองวันนี้จะมาท่องสูตรคณิตนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ระยะทางระหว่างจุดสองจุด เส้นตรง พี คิว เท่ากับ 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 square root x หนึ่งลบ x สองทั้งหมดกำลังสองบวก y หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ บวก y หนึ่งลบ y สองทั้งหมดกำลังสอง จุดกึ่งกลางระหว่างจุดสองจุด xc เท่ากับ x หนึ่งบวก x สองส่วนสอง และ yc เท่ากับ y หนึ่งบวก y สองส่วนสอง ความชันของเส้นตรงเท่ากับ m เท่ากับ y หนึ่งลบ y สองส่วน x หนึ่งลบ x สอง เส้นขนานเท่ากับ L หนึ่งจะขนาน L สองก็ต่อเมื่อ M หนึ่งเท่ากับ M สองเส้นตั้งฉาก L หนึ่งจะตั้งฉาก L สองก็ต่อเมื่อ M หนึ่งคูณ M สองเท่ากับลบหนึ่ง ความชันของเส้นตรงเมื่อกำหนดสมการจากสมการในรูป y เท่ากับ mx บวก c จะได้เป็นความชันของเส้นตรง สมการเส้นตรงในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ จะได้ m เท่ากับลบ a ส่วน b เป็นความชัน ระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุด D เท่ากับ absolute ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c ส่วน square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับเส้นตรง D เท่ากับ c หนึ่งบวก c สองส่วน a กำลังสองบวก b กำลังสอง สมการรูปมาตรฐาน เท่ากับ a x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง สมการรูปทั่วไปเท่ากับ a กำลังสองบวก y กำลังสองบวก ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ พาราโบลาแกนสมมาตรขนานแกน y เท่ากับ a ลบ h กำลังสองลบ c สี่ c ส่วนเอ้ยวงเล็บคูณ y ลบ k แกนสมมาตรขนานแกน x เท่ากับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สี่ c คูณ x ลบ h วงรีเท่ากับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b เท่ากับหนึ่งเท่ากับวงรีแนวนอน สมการสมมาตรเท่ากับลักษณะกราฟ x ลบ h ส่วนสองเอ๊ะ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองลบ a กำลังสองเท่ากับหนึ่งไฮเปอร์ไฮเพอร์โบลาแนวนอน x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งสมการมาตรฐานแนวตั้ง y ลบ k กำลังทั้ง y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองลบ a และลบ x x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งครับ